สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับเทพสายฟ้าราชาสงครามและตอนนี้จะเป็นตอนที่ เจ็ดร้อยหก นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เจ้าแพ้แล้ว นี่ไปรู้เชิญแพ้ ฮ่าฮ่าฮ่าชูเฟิงเป็นฝ่ายชนะ โอ้ช่างยอดเยี่ยมยิ่งนัก คารวะท่านผู้นำนิกาย ปรมาจารย์แห่งป่าพฤกษ์คามใต้ซื้อมาจายชิงคำนับผู้นำนิกายสวรรค์ โอ้ปรมาจารย์ผู้นำซื้อมาเรารุ่นราวคราวเดียวกันไม่จำเป็นต้องแสดงความเคารพต่อกันเช่นนี้หรอกแค่เรียกชื่อข้าก็พอ ในเมื่อท่านผู้นำนิกายพูดเช่นนั้นซื้อมาใจชิงก็ขอปฏิบัติกับท่านดังเช่นสหาย เฮ้ต้องอย่างนั้นสิ สหายน้อยข้าขอทราบนามอันเลื่องลือของเจ้าได้หรือไม่ นามของผู้น้อยคือชูเพิ่งขอคำนับท่านผู้นำนิกายสวรรค์สหายน้อยเจ้ามีพรสวรรค์ยิ่งนักถึงขนาดสามารถใช้ทักษะการต่อสู้ต้องห้ามระดับพิภพต้องห้ามได้อย่างง่ายดายเช่นนั้นที่บุตรสาวของข้าพ่ายแพ้ให้กับเจ้านั่นก็สมเหตุสมผลแล้ว ฮ่าฮ่าข้าต้องขอแสดงความยินดีกับปรมาจารย์ซือหมาที่ได้ศิษย์ที่ยอดเยี่ยมโดยแท้จริงผู้อาวุโสผู้นำนิกายก่อนหน้านี้แม่นางไปบอกกับข้าว่าหากข้าทำให้นางออกจากวงกลมด้านในได้เจดีย์พฤกษ์คามใต้ก็จะยังคงเป็นของป่าพฤกษ์คามใต้และนิกายสวรรค์ของพวกท่านจะไม่ใช้ประโยชน์จากมันอีกข้าอยากทราบว่ามันจะเป็นอย่างที่นางพูดอยู่ไหมแน่นอนในเมื่อข้าเห็นชอบกับเรื่องนี้แล้วข้าจะรักษาคำพูดอย่างแน่นอน ใช่ไหมล่ะจือเซียน โอ้ในเมื่อเจ้าเห็นชอบแล้วก็ย่อมเป็นไปตามนั้นอีกทั้งเจดีย์พฤกษ์คามใต้แห่งนี้ก็ถูกสร้างโดยป่าพฤกษ์คามใต้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ในเมื่อเป็นไปตามที่ท่านพูดแล้วเมื่อไรท่านจะบอกให้เราศิษย์เลิกฝึกในที่แห่งนี้สหายน้อยเจ้าไปด้านในเจดีย์ป่าพฤกษ์คามใต้ก่อนเลยเมื่อเจ้ากลับออกมาพวกเขาก็จะเลิกฝึกแล้วละ ขอรับ สหายน้อยชูเฟิงโปรดรอสักครู่ผู้อาวุโสท่านต้องการอะไรอย่างนั้นหรอ ชายแก่ผู้นี้มีบางสิ่งที่อยากจะขอจากเจ้า ผู้อาวุโสเชิญท่านพูดมาได้เลยผู้อาวุโสทุกท่านที่นี่ก็ดึกแล้วพวกเจ้าพาเราศิษย์กลับไปได้ขอรับข้าเชื่อว่าปรมาจารย์ผู้นำซื้อมารู้จักอาจารย์ของข้าผู้นำนิกายสวรรค์คนก่อนของพวกเราท่านจากโลกนี้ไปเมื่อห้าปีก่อน ท่านผู้นำนิกายข้าได้ยินเกี่ยวกับเรื่องที่ผู้อาวุโสหลิวได้จากไปแล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นปรมาจารย์ซื้อมารู้ไหมว่าอาจารย์ของข้านั้นตายอย่างไรผู้อาวุโสหลิวครอบครองระดับพลังที่มิอาจอย่างถึงแต่ท่านก็ชราอย่างยิ่งข้าเชื่อว่าท่านคงมิได้ตายเพราะสิ้นอายุไขใช่หรือไม่ ท่านพูดถูกเพียงครึ่งเดียวอาจารย์ของข้ามาถึงขีดจำกัดของชีวิตของท่านแล้วจริงๆแต่ท่านมิได้ตายเพราะอายุไขท่านตายในเจดีย์ป่าพฤกษ์คามใต้ไม่ใช่เพียงแค่ป่าพฤกษ์คามใต้ของพวกท่านเท่านั้นที่ล้มเหลวในการไปยังยอดเจดีย์ป่าพฤกษ์คามใต้แต่ไม่มีใครเคยทำมันได้แม้แต่ผู้อาวุโสทุกรุ่นของนิกายของพวกเรา ก็ล้มเหลวในการขึ้นไปยังยอดเจดีย์นั่นเช่นกัน อาจารย์ของข้าในช่วงวัยรุ่นนั้นท่านเป็นอัจฉริยะแนวหน้าของนิกายสวรรค์ แม้ตอนที่ท่านเข้าสู่ภูเขาพฤกคาม ท่านก็เป็นศิษย์หลักที่มีชื่อเสียงที่นั่น หากไม่ใช่เพราะท่านยืนกรานที่จะกลับมายังนิกายสวรรค์ ท่านจะเป็นผู้ที่มีสถานะสูงส่งในภูเขาพฤกคามอย่างแน่นอน อาจจะกล่าวได้ว่าท่านทิ้งตำนานมากมายเอาไว้ในช่วงชีวิตการฝึกฝนพลังวรยุทธ์ของท่าน แต่ท่านก็ยังเป็นหนึ่งในหลายคนที่พ่ายแพ้ให้กับการท้าทายเจดีย์ป่าพฤกคามใต้ นี่คือเรื่องที่กัดกินอยู่ภายในจิตใจของอาจารย์ของข้ามาตลอดทั้งชีวิต ดังนั้นท่านจึงอยากจะลองท้าทายเจดีย์แห่งนี้อีกครั้ง ก่อนที่ท่านจะตายด้วยอายุไข แต่ใครจะไปคิดว่าหลังจากท่านเข้าไปภายในเจดีย์พฤกคามใต้ ท่านก็ไม่ได้กลับออกมาอีกเลย หลังจากหลายปีที่ท่านอาจารย์ของข้าไม่ออกมา ข้าก็รู้ว่าท่านอาจจะเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ร้ายแรงในเจดีย์ป่าพฤกคามใต้ ดังนั้นข้าจึงบอกกับโลกภายนอกว่าอาจารย์ของข้าได้ตายไปแล้ว ผู้อาวุโสในเมื่อท่านไม่รู้ว่าผู้อาวุโสท่านนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เหตุใดท่านไม่ลองเข้าไปในนั้นแล้วตรวจสอบดูเล่า ข้าเคยพยายามเข้าไปด้านในนั้นแล้ว แต่แรงกดดันภายในนั้นมากมายจนเกินไป เมื่อข้าไปถึงชั้นที่เจ็ด ข้าก็ไม่อาจก้าวไปข้างหน้าอีกต่อไปได้ ส่วนอาจารย์ของข้าว่ากันว่าท่านสามารถไปถึงชั้นที่แปด ดังนั้นข้าจึงไม่อาจพบอาจารย์ของข้าได้